โอเคนะครับสวัสดีกันด้วยครับเราก็อยู่ในรายการ ARMGAMER TV ครับโอเค ผมก็จะมาสอนกับทำกับดักนี้ครับดู นี่ดูครับผมจะเหยียบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอเคนะ ไป เราต้องเสียเวลาขึ้นไปไหม โอเค ขึ้นอยู่อะ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่นะครับ นี่ เวลาเพื่อนตกลงไปก็จะตายกันนะครับโอเค วิธีทำก็ง่ายมาก ง่ายแสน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 ง่าย โอเคนี่ครับโอเคแล้วก็นี่ครับเห็นไหมวาง ที เอ็น ที มา อย่างนี้ โอเค มา แล้วก็ต่อไปก็วางสาย โอเคอย่างนี้นะครับ วางสายแล้วแล้วก็ นี่ แล้วก็นี่นะครับวาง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 เพจเพจเพจ เพจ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  โอเค นะครับดู มันก็เกือบตกกันนะ นั้น เราก็จะมาเปลี่ยนโหมดมาเล่นไอ้นั่นกันโดย ว่า ผมจะรอดหรือไม่ แบบ ขอสร้างก่อน ทำสามารถเอาไปทำกับดักได้ โอเคนะ มา โอเคมาดู นี่ครับอย่างนี้ นี่เราก็หลอกเพื่อนได้วางอย่างนี้ โอเค นะครับ เนี่ยเห็นไหมก็จะมืดมืด แต่ต้องทำลึกไปมาเรียนโหมดกันเลย โอเคมา เดี๋ยวดิ โอเคอัดสองนาทีละ ดูนะครับมา เฮ้ย สมมติเพื่อนบอกเฮ้ยเดี๋ยวนะมีเลมอนเว้ยโอเคเดี๋ยวเข้าไปดูเองนะ เออ โอเคครับอย่างงี้ โอเค โอเคนะอย่างนี้ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างเงี้ยเอาไปทำกับดักได้นะ ชุบดินกัน โอเคมา เราก็จะมาลองวิ่งกันห้าสี่สามสองดูก็จะรอดไปถึงด่านสุดท้ายหรือไม่เนี่ยนะ ก็จะวิ่งยากขึ้นนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับโอเค บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ